นี่นะครับ แข่ง V Standard นะครับ ประจำเดือนตุลาคมนะครับ เป็นการเจอกันระหว่างน้องใหม่นะครับวันนี้น้องใหม่ของเรามาน้องวิวนะครับ จากสุราษฎร์ธานีนะครับ เจอกับน้องกรณ์แชมป์ของเรานั่นเองนะครับ โดยที่น้องกรณ์เริ่มก่อนครับ
Stand up Vanguard
Stand up Vanguard ครับ
นารุคามิ
เมสไปบาเทอร์ครับ
โอเค
โอ้
สไป
ดีดีไม่เคยเจอไม่เคยเจอดี
โอ้โหเริ่ม turn ครับ รอ ride เป็น ตัวนี้ครับ skill ตัวเริ่ม ride จั่ว ผ่าน turn ครับ
เข้า turn ครับผม รอครับ Ride ครับ Offensive Panther ครับ เทคของตัวเริ่มครับจั่วหนึ่ง
อร่อยแน่
call ครับ Gyro Stinger ครับ เทคของ Gyro Stinger เมื่อลงสนามครับ เอาการ์ดจากมือเข้า soul หนึ่งใบครับ เอาเป็นฮิวเข้าไปเลยครับ แล้วก็เปิด top ตามเกรดของ Vanguard ครับ แล้ว call ลงมาบวก5,000ตอนนี้ Vanguard เกรดหนึ่งครับ เปิดหนึ่งใบแล้ว call บวก5,000ครับ
คอเกตอะไรก็ได้ใช่ไหม
อืม
ใช่ครับ call เกรดอะไรก็ได้ แต่ต้องเปิด top ตามเกรด Vanguard นะ อ่ะ battle เลยครับ อันนี้ก่อน8,000ครับตี van
การ5,000ครับ
โอเค อันนี้8,000เหมือนกันครับตี van
ไม่ป้องกันครับ
ไนท์เช็คครับ คีย์ครับ คีย์ van พลังข้าง
โอ้โห
สามไหวจัดโอ้โห damage check ครับไม่มี damage check ครับไม่มี
อ่ะอันนี้ครับบวกเทค5,000จากไจโรครับ20,000ครับตี van
เทคนี่มันบวกตลอดเลยครับตั้งแต่ครั้งแรกเลยเหรอ
จนจบ turn ครับ จนจบ turn
เท่าไหร่ครับ
20,000ครับ
โอ้ปล่อยครับไม่ไหว
5,000 บวกจากอันนี้มา5,000แล้วก็เทคเมื่อกี้อีก10,000โอเค
ปล่อย
จบ turn ครับ
โอ้โหไหลไหลยับจั่วโอ้โห
สามแดมแล้ว
ไหลครับ ตีเกรดหนึ่งตรงข้างครับ
หนึ่งตรงข้าม เอ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับอ๋อเทคมันเมื่อลงสนามนะครับไอเทคตัวเนี้ย
ผมมาตีเอาเดียเฉยครับไม่ตีแวนเฉย
อ๋อโอเค ไว้ป้องกันครับผม
เช็คครับไม่มี trigger ด้วยโอ้ย มีแววตายตั้งแต่เกรดสอง ผ่านแล้วครับ
โดนแห่โดนแห่
Stand and draw ครับ
เชี่ยยุควีปิดตั้งแต่เกรดสองเหลือจะเชื่อ
Ride ครับ Spike Browser ครับ เทคของ Offensive Panther เมื่อถูก ride ทับครับ ดีดมันออกมาได้ครับมาตรงนี้
โอ้โห
อืม
พอครับ van ยืนเท่าไหร่ครับ 8,000 ใช่ไหม
9,000ครับ 9,000
9,000
คุณเกรดสองครับเกรดสอง
ถ้าอย่างนั้น อ๋อโทษทีครับ พอครับ ผู้บัญชาการครับ
โอ้โห
อ่ะเล่นแค่นี้ครับ battle ครับ
ครับ
ครั้งนี้ก่อน13ครับ8บวก5 13ครับตี van
13ให้หมื่นครับ
ครับผม อันนี้18ครับ ตี hit มี text ครับ ถามเทคไหม
เทคทำอะไรได้
เทคเมื่อตี hit ครับ soul เอาตัวนี้เข้า soul ครับ จั่วสองจั่วจากจั่วสองใบ แล้วก็เก็บจากมือไว้ใต้กองหนึ่งใบครับ
ขอหนึ่งได้ครับ
โอเคได้ใช่ครับเอ็หนึ่งครับ จบ turn ครับผม
เริ่ม turn ครับผม draw ไรครับ กอเลตบัตเตอร์ Excel 2 จั่วครับ อืม อืม คิดแป๊บหนึ่ง โอ้ยยังไม่เสียอะไรเลย อืม ลงตัวนี้ครับ เลือกย้ายแถวหลังหนึ่งตัวมาแถวหน้าครับ
แบบนี้ใช่ไหมครับ หรือว่าเราเลือกได้ครับ ผมเลือกได้ไหม
เลือกใช่เลือกใช่ครับผู้แข่งเลือกเรียกการ์ดแถวหลังหนึ่งใบไปไว้แถวหน้าครับ ที่ชื่อช่องว่างอยู่
โอเคครับ
โอเคครับ เทคครับเคาน์เตอร์บาร์หนึ่งทิ้งมือบายแถวหน้า เทคกันเลย
อืม
อืม คิดแป๊บหนึ่งนะ
ครับผม
ลงไป ตีแวนแล้วครับ33,000สามคีย์ครับ
ไม่เอาครับ perfect guard ทิ้งคีย์ครับ
โอ
โอเค้
สามขี้มาเลย
เช็คครับฟอนต์เช็คครับ เจ็บมากผ่านเทิร์นเลย
โอเค
น้อง
stand and draw ครับ
เจ็บไป
เมื่อกี่ใบครับผม
สี่ใบครับ
ไรครับ Juggernaut Maximum ครับ
โอ้โหไหลจากเกินฮอตด้วย
ฟอร์ทูครับ
โอ้โห
อืม
ขอแป๊บนึงนะ ข้างครับ
อืม
วางทับช่อง R นะ ไม่ใช่ Excel
นั่นแหละนั่นแหละแต่เขาเอาข้างบนให้ดูนะ
<laughs> ไม่ จะให้เห็น จะให้เห็นนะครับ
โอเค
Juggernaut เทค Juggernaut ครับ เมื่อลงสนามตัวบวก10,000ครับ ตอนนี้ยืน2-3มือสี่ถ้าอย่างนั้นสุดตัวเลยครับเหลือใบเดียวละ battle ครับ23 31 ครับตี van ตี hit มี
ไม่กัดไม่กัดไม่กัด
text ครับ
เอ้ยที่เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงคิดทำอะไรได้ผมฮิตพีเทก็ต้อง
ตัวเดิมครับ ตัวเดิมตีฮิตเอาตัวเข้า soul จั่วสองเอาจากมือเก็บหนึ่งใต้กองครับ
อ๋อปล่อยเลยงั้น นี่ไม่ใช่
twin drive ครับ first check ครับ heal ครับ heal ไม่ได้พาวให้แบ็คแพนเทอร์ครับ second check ครับเป็นหนึ่งครับ
อืม
โอเคครับได้เมเช็คครับไม่มีทิกเกอร์โอ้ย
เทคเมื่อตีฮิตของผู้บัญชาการครับเอาตัวเข้า soul จั่วการ์ดสองใบ เอาจากมือเก็บไว้ใต้กองหนึ่งใบครับ
มือสี่ใบใช่ไหม
ถ้าเก็บเหลือสี่ครับ
โอเคครับ
แล้วก็ตัวนี้บวกหมื่นจาก trigger เมื่อกี้ boost ตีครับ เดี๋ยวมีสอง text นะแป๊บนึง text ของแบ็คแพนเทอร์ครับ soul blast ครับ บวก2,000เมื่อจบการต่อสู้ที่ใช้ text ครับเอาตัวไอ้จั่วการ์ดหนึ่งใบ แล้วก็ตัวนี้ไปไว้ใต้ soul ครับ แล้วก็ text ของแบ็คแพนเทอร์ครับ soul blast เหมือนกัน เลือกบวก5,000หรือเลือกบวก15,000ครับ เลือกบวก15,000ครับ เมื่อถ้าเลือกบวก15,000จบการต่อสู้จะวิ่งเข้า soul ทันทีครับเมื่อกี้ 20,000 35,000บวก2,000
อ่า
45,000สองคีย์ครับ
โอเค PG เลยครับ
โอเคครับเมื่อจบการต่อสู้ครับ จั่วหนึ่งครับ เด้งไปไว้ใต้กองครับ แล้วก็ Black Panther ครับ จบการต่อสู้หนีเข้า soul ครับ จบ turn ครับ
แต่นันรอครับ โอ้โหไลท์กันเลย เอ็กเจั่ว
มือห้าใบ
ไม่เห็นผลทางเลยไปเลยครับเหมือนเดิม3-3 3 คี
โอ้ย
เฮ้ย
ขอดูมือสักครู่
ไปแป๊บนึงแป๊บนึงเอาเรียดีก่อนดีกว่าอ่ะ10 13
13
เนี่ยเขาปล่อยหนึ่งแนวปุ๊บแล้วเราก็ตีเช็ค double คีห้าคีพอดี
ป้องกันแล้ว20,000
เฮ้ยเขากันนะ ตีครับ
ไม่ป้องกันครับเช็คเลย
3-3 เช็คครับ เช็ค เช็คโอ้โห เจ็บปวด
สามคีย์ครับ first check heal ครับ <laughs> โอ้ my god second check ครับเกรดสอง
โอ้
third check ครับเกรดสาม
ผ่านเถิดแล้วครับ
stand and draw ครับ
เจ็บปวดมาก
อืม
โอ้โห โดนอะไร
อืม
ไม่ทันได้ทำอะไร
อืม
ข้าม ride phase ครับ Juggernaut ตอนนี้ยืนตัวเปล่าครับหมื่นเดียว
โอเคครับ
หน้าจอมันไม่ออกเดี๋ยวมันเข้าหน้าจอ
คอครับ
ไม่ได้
แบทเอ็นดักเกอร์ครับ
มันจะขึ้นเลย เดี๋ยวมันจะติดหน้าจอ
อย่างน้อยเขาก็หลุดตัวหลักให้เรานะ
หน้าจอดำ
คอครับสไป บ u เซอร์ครับเทคของสไปบ u เซอร์เมื่อลงสนามครับเขาหนึ่งครับ soul blast หนึ่งครับ เปิด top ตามเกรด vanguard ครับ vanguard เกรดสามแล้วก็ call หนึ่งใบที่เหลือเก็บไว้ใต้กองครับแต่อันนี้ call ไม่บวกพลังนะ
โอเคครับผม คูฮู
อ่า อื้อหือหยาบเลย ดูมือสักครู่ เมื่อกี่ใบครับ
น่าจะห้าใบครับ
ดูใหม่ <laughs> แล้วเป็นคอหอคอไจโรสติงเกอร์ครับเอาไว้ตรงไหนดี ตรงนี้ครับ แล้วก็ที่เหลือไว้ใต้กอง ไม่ต้องสับกองครับ เทคของไจโรสติงเกอร์เมื่อลงสนามครับ เอาการ์ดจากมือเข้า soul หนึ่งใบ เอาฮิวไปเลยครับ เปิด top ตามเกรด vanguard เหมือนกันครับ แล้วตัวนี้บวก5,000หนึ่ง สองสามโอ้โหพระเจ้า
โอ้โหการ์ดหน้าคุ้นๆเต็มเลย
ตัวนี้ไปเลยแล้วกันครับ ขอทับเลยมันไส้ ไม่น่าลงเลย บวก5,000ครับผม
โอ้ยเจ็บปวดแน่
Offensive Panther ครับ ตอนนี้มือเหลือใบเดียว
ๆเดี๋ยวแต่ผมน่าจะตาย
battle เลย13ตี van ครับ13เอง
ขอสองไดครับอันนี้15,000
โอเคครับ twin drive ครับ first check คีครับ
คูคูคู
ส่งทุกอย่างให้ Black Panther ครับหนี second check ครับเกรดสาม
โอเค
ค่างนี้ครับ10 18 2คีตี van ครับ
18โอเคอีกข้างเท่าไหร่ครับ
ข้างนี้20,000บวก5,000 25,000บวกอีก15,000 3 4 40,000 50,000เป๊ะครับสองขี
50,000เลยอ่ะ
ใช่ครับเทคเดี๋ยวเดี๋ยวอธิบาย10,000บวก trig 20,000เดี๋ยวมีแล้วก็เทคจากของไจโรสติงเกอร์บวก5,000 25,000แล้วก็จะใช้ text soul blast เลือกบวก15,000อีกครับ สองและสาม 30,000 40,000แล้วก็เทคตัวนี้ครับ8,000 soul blast บวก2,000จะเป็น boost หมื่นครับ50,000เป๊ะ
โอ้โห50,000เป๊ะ โอ้โอ้เราต้องไปวัดกับการ์ดที่สีเขียวๆเหรอ
<laughs>
ปล่อยปล่อยปล่อยไม่ไหวไม่ไหวเช็คเช็ค เช็คเช็คตาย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 
อ่า
แล้วชอบจั่วฮิวตอนเริ่ม turn เป็นอะไรวะเฮ้ย
ต่อไปบาร์เทอร์นะครับโอ้จังเกิลนอสเหรอ
ไม่มันไม่ใช่ตัวหลัก
ก็เหรอ
ใช่ครับไม่ใช่ตัว
อ๋อ แต่หน้าคุ้นมากนะ
ถ้าตัวหลักมามันจะตายไปเยอะไป